อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันในเรื่องของ ภูมิใจมรดกโลกค่ะ อ่ะเมื่อวานคุณครูส่งคลิปวิดีโอให้ดูแล้วเนาะเกี่ยวกับ อุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติ อุทยานศรีสัชนาลัย แล้วก็อุทยานสุโขทัยนักเรียนก็ได้ดูไปบ้างเล็กน้อยแล้วเนาะทีนี้นักเรียนก็จะได้ เป็นแนวทางในการเขียนคำตอบนะคะ เพราะว่าเราเห็นภาพแล้วเราก็สามารถเขียนคำตอบได้อะ เรื่องภูมิใจมรดกโลกก็คือโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัด ทัศนศึกษาไปเที่ยวที่ จังหวัดสุโขทัยก็คืออำเภอศรีสัชนาลัย นักเรียนต้องแยกก่อนนะลูกศรีสัชนาลัยเป็นอำเภอนะคะ ก็จะมีโบราณสถานของเขาก็คือเป็นเมื่อก่อนเขาเป็นอาณาจักรสุโขทัย ทีเนี้ย มันก็จะมี โบราณสถานแยกออกไป แล้วก็ถ้าอยู่ในตัวเมืองก็คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะลูกแยกกันนะคะอาทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเราค่ะ มาแล้วแบบฝึกหัดของเรา ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเขาถามว่า นักเรียนได้ความรู้ เรื่องนี้อย่างไรบ้าง เมื่อเราอ่านแล้วเนี่ยในเรื่องภูมิใจมรดกโลกเขาจะเขียนเกี่ยวกับ โบราณสถาน โบราณวัตถุ มรดกโลกทาง ธรรมชาติ มรดกโลกทางวัตถุ ซึ่งเราก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในเรื่องนะคะอ่ะคุณครูตอบว่า ได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองศรีสัชนาลัย ได้รู้เรื่องอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยเครื่องสังคโลกต่างๆและงานหัตถกรรมในสมัยสุโขทัยค่ะ ซึ่งในสมัยนี้จะหาดูได้ยากแล้วลูกนอกจากในพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งคำตอบเนี่ยคุณครูเคยบอกไปแล้วในการเรียนทักษะภาษา นักเรียนสามารถตอบ อย่างที่นักเรียนคิดได้เลยลูกหนูไม่จำเป็นต้องดูครูก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูนะคะ หนูสามารถแสดงความคิดเห็นของหนูได้เต็มที่เลย หนูหนูหนูเรียนรู้ได้อีกเรื่องนึงนะคะครูหนูไม่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องเดียวกับครู หนูไม่ได้แบบคิดเหมือนครูหนูสามารถตอบในส่วนความคิดของหนูได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองเขาถามว่าให้เราเล่าการเตรียมตัวเมื่อเราจะต้องไปทัศนศึกษานอกสถานที่หรือต่างจังหวัดนักเรียนจะเตรียมตัวอย่างไรอะอย่างในเรื่องเขาก็อธิบายให้ฟังว่าต้องเอาอะไรไปบ้างต้องเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมไปให้ครบเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะสมมติคุณครูเตรียมไป อ่ะคุณครูเตรียมไปสอง สองหัวข้อใหญ่ๆที่คุณครูเตรียมไปก็คือหนึ่งของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวเนี่ยจำเป็นนะคะ นักเรียนเสื้อผ้าสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันเนาะเพราะเราไม่สามารถไปใช้แปรงสีฟันกับเพื่อนได้ใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมของเราไปผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำช้อน ช้อนกับแก้วน้ำอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดแบบนี้ เราต้องพกเป็นของส่วนตัวเลยลูกและอีกหนึ่งอย่างไฟฉาย ไฟฉายเนี่ยไว้ใช้สำหรับเผื่อเราไปในสถานที่ต่างๆแล้วเกิดไฟดับขึ้นมา เราจะได้มีไฟไว้ใช้หรือเทียนก็ได้นะลูกแต่คุณครูว่าไฟฉายน่าจะใช้ได้สะดวกมากกว่า แล้วก็สมุดบันทึก สมุดบันทึกเนี่ยเตรียมไปเพื่อจดความรู้ต่างๆที่เราได้จากวิทยากรที่เขามาแนะนำสถานที่หรืออาจจะเป็นสมุดบันทึกที่ใช้วาดรูปอ่ะเห็นสถานที่สถานที่นี้สวยจังเลยนักเรียนบางคนชอบวาดรูปหนูก็สามารถวาดรูปลงไปได้ลูก ต่อไปนะคะที่สำคัญรองลงมาก็คือยารักษาโรคประจำตัว ซึ่งแต่ละคนมีโรคประจำตัวไม่เหมือนกันอ่ะคนไม่มีก็สบายไปไม่ต้องเตรียมอะไรไปอาจจะเตรียมยาแก้ปวดหัวยาเมารถอะไรก็เตรียมไปแต่สำหรับคนที่ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้หนูจำเป็นต้องเตรียมยาของหนูไปเพราะว่าถ้าเราไปในสถานที่นั้นแล้วเขาไม่มียาให้เราเนี่ยเราก็จะลำบากนะคะต่อไปข้อสามนักเรียนชอบข้อความตอนใดในเรื่องภูมิใจมรดกโลกเขียนข้อความนั้นแล้วบอกว่าทำไมจึงชอบอ่ะอันนี้ให้ ให้แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ครูสั่งเป็นการบ้านนะคะ หนูเอาไปเขียนเป็นการบ้านนะลูกหนูเขียนมาว่าหนูเลือกข้อความนี้อย่าลืมอย่าลืมการเขียนข้อความอย่าลืมใส่เครื่องหมายอัญประกาศมาให้ด้วยนะคะเลือกมาสัก ความยาวไม่ต้องมากเกินไปเพราะว่าหนูจะหนูต้องหนูอย่าลืมนะว่าหนูต้องเขียนด้วยว่าเหตุผลว่าทำไมหนูถึงชอบแล้วบรรทัดมันมีอยู่แค่สามบรรทัดนะคะนักเรียน หนูต้องคำนวณด้วยนะลูกคำนวณด้วยนะคะ ต่อไปข้อสี่มรดกโลกทางวัฒนธรรมและมรดกโลกทางธรรมชาติหมายถึงอะไรแตกต่างกันอย่างไร มรดกโลก ทางวัฒนธรรมทางวัฒนธรรมคืออะไรมรดกโลกทางวัฒนธรรมก็คือ อาณาบริเวณสิ่งปลูกสร้างอาคารสถานที่โบราณสถานโบราณวัตถุโบราณสถานก็คือพวกวัดเจดีย์พระปรางอาคารต่างๆโบราณวัตถุอาจจะเป็นพวกแจกันถ้วยชามเครื่องประดับเล็กๆถ้าเป็นวัตถุอาจจะเป็นอันเล็กๆแต่ถ้าโบราณสถานต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่ๆต่อไป มรดกโลกทางธรรมชาติ หมายถึงก็คือป่าไม้ภูเขาแหล่งน้ำสัตว์ป่า เขาถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไรมันแตกต่างกันอย่างไร ความต่างก็คืออ่ามรดกโลกทางวัฒนธรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาส่วนมรดกโลกทางธรรมชาตินั้นเขาเกิดขึ้นมาเอง นะคะ ต่อไปลูกก็ต่อไปค่ะ อ่ะข้อห้าเขาถามว่าถ้านักเรียนเป็นคณะกรรมการคัดเลือกมรดกโลกนักเรียนจะมีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรสิ่งต่างๆที่จะเป็นมรดกโลกได้หนึ่งเลยต้องมีคุณค่าทางวัฒนธรรม มีอายุที่ค่อนข้างยาวนานเพราะน้องเขาเป็นมรดกโลกมันต้องสร้างมายาวนานมากละ สาม มีความคงทนของสถานที่ อ่ะทีนี้นักเรียนลองดูซิว่าคุณครูตอบว่าอะไร ครูตอบว่าหนึ่งต้องมีคุณค่าเห็นไหมหนูเขียนมากกว่าครูก็ได้นะลูกหนูเขียนหนูเขียนตามความคิดหนูได้นะหนูแสดงความคิดเห็นของหนูได้เต็มที่นะหนูไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูก็ได้นะคะ อ่ะอย่างคุณครูข้อหนึ่งครูบอกว่าคุณค่าและความสำคัญด้านประวัติศาสตร์ก็คือมรดกโลกมันต้องผ่านเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มาอยู่แล้วทีนี้มันมีคุณค่าอย่างไรมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์อย่างไรเราถึงเลือกตัดสินใจให้เป็นมรดกโลกเช่น เนี่ยอย่างของสุโขทัยเขามีการอาศัยอยู่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมก็คือมีเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่แฝงอยู่ใน โบราณสถานโบราณวัตถุนั้นๆนะคะ ที่เราไม่เห็นแล้วอย่างเช่นเจดีย์ของสุโขทัยเนี่ยก็จะได้รับ ได้รับอิทธิพลมาจากพุกามบ้างลังกาบ้างหรือจากเขมรโบราณบ้างเราก็จะรับศิลปะวัฒนธรรมของเขามาแล้วซึ่งสมัยนี้ไม่มีใครสร้างแบบนี้แล้วเราถึงต้องอนุรักษ์ไว้นะลูกนะ ต่อไปอายุและความคงทน อายุและความคงทนอายุก็คือความเก่าแก่มีมานานแค่ไหนเขาสามารถเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีสามารถตรวจสอบได้ ตรวจสอบจากเนื้อหินจากเนื้อทรายอะไรของเขาเน่ะเขาสามารถตรวจสอบได้แล้วความคงทนอย่างเช่นวิดีโอที่คุณครูส่งให้หนูดูเมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับความคงทน ในวิดีโอเนี่ยเป็นโบราณสถานของศรีสัชนาลัยซึ่งนักเรียนรู้ไหมว่าศรีสัชนาลัยเนี่ยอยู่มานานกว่าเจ็ดร้อยปีแต่ว่า โบราณสถานเขาเนี่ยยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันมีความคงทนมันต้องผ่านกระบวนการคิดของคนที่เขาสร้างมาแล้วว่าสร้างแบบไหนจะให้อยู่ได้นานใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีไม่มีเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเหมือนสมัยเราเขาสร้างโดยการใช้คนใช้ช้างใช้อุปกรณ์ทางธรรมชาติวัสดุจากธรรมชาติอาจจะมาทำเป็นปูนอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรบ้างแต่ทีนี้ แล้วก็ข้อที่สามปริมาณความมากน้อย ปริมาณความมากน้อยหมายความว่าถ้าสิ่งนั้นที่ขุดพบหรือเจอมีจำนวนมาก แสดงว่าเป็นการบอกให้รู้ว่าคนสมัยนั้นเขานิยมใช้ของใช้แบบนี้ นิยมสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ เราจึงเหลือให้เราเห็นถึงปัจจุบัน แสดงว่ามันมีเยอะ ส่วนมีปริมาณน้อย ปริมาณน้อยหมายความว่าขุดเจอบ้างเล็กน้อย แสดงว่าเขาก็ใช้เขาก็ใช้เครื่องของแบบนั้นเหมือนกัน มีสิ่งปลูกสร้างแบบนี้เหมือนกัน แต่มันอาจจะถูกทำลายลงไปจนเหลือจำนวนน้อย ทำให้เราต้องอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ตามความคิดเห็นของตัวเองนะลูก ต่อไปข้อหกเขาบอกว่าให้อ่านตาราง ตารางในหนังสือเขาจะแบ่งออกเป็นสองวัน ก็คือวันแรกเขาจะเที่ยวใน อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งจะมีทั้งโบราณสถานในเขตกำแพง แล้วก็นอกเขตกำแพง แล้วก็วันที่สองเขาจะเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งมันไม่เหมือนกันนะลูก หนูสามารถดูวิดีโอ ถ้าหนูลืมไปแล้วอ้าวหนูลืมไปแล้วค่ะคุณครูว่ามันว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน หนูสามารถเปิดวิดีโอที่คุณครูส่งให้เนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วหนูก็เขียนอ่ะตัวอย่างของครู คุณครูเลือกวัดช้างล้อม อ่าเลือกวัดช้างล้อม เพราะว่า วัดช้างล้อมเนี่ยมีความสวยงามของศิลปะ ซึ่งช้างที่เขาปั้นเนี่ย อาจจะมันหน้าตาในวิดีโอมันอาจจะไม่เหมือนช้างในปัจจุบันที่เราเห็นเนาะเพราะว่าถ้าอย่างงานปั้นในปัจจุบันเนี่ยเขามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่สมัยก่อนเขาปั้นได้ขนาดนั้นเจ็ดร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาปั้นได้ขนาดนั้นแล้วยังอยู่คงทนมาถึงทุกวันนี้ก็แสดงว่าคนทำเขาต้องเก่งมากนะคะนักเรียน ซึ่งที่วัดเนี่ยมีช้างปูนปั้นยืนเต็มตัวแยกออกมาจากผนัง มีความสูงซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะเพราะครูเคยไปมาแล้ว มีทั้งหมดสามสิบเก้าเชือก นะคะที่ชอบ ต่อไป อย่างที่สองวัดเจดีย์เจ็ดแถว วัดเจดีย์เจ็ดแถวนี่ก็ มีประติมากรรม ที่สวยงามเหมือนกัน เพราะว่ามีเจดีย์ประธาน เจดีย์ประธานก็คือองค์หลัก เจดีย์องค์หลักเป็นรูปดอกบัวตูม แล้วก็จะมีเจเจดีย์รายก็คือเจดีย์รอบๆลูกเจดีย์รอบๆ ซึ่งมันได้รับอิทธิพลมาจากพุกาม พุกามก็คือพม่า นะคะพุกามบ้างเขมรบ้าง ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าสมัยนั้นเนี่ยเขามีศิลปะวัฒนธรรมแบบใดบ้าง หนูสามารถเขียนของหนูได้เลยนะ หนูไม่ต้องลอกครูก็ได้นะลูก หนูเขียนได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อเจ็ดในฐานะที่นักเรียนเป็นคนไทยคนหนึ่งต้องการอนุรักษ์มรดกโลกของไทยไว้ นักเรียนมีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยดูแลรักษามรดก ให้สืบอยู่ต่อไปในอนาคต อ่าคุณครูตอบว่า ปฏิบัติข้อหนึ่งเลยเมื่อเราเข้าไปในสถานที่ต่างๆไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นมรดกโลกก็ได้เป็นอาจจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบข้อบังคับของเขาอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นเขาบอกว่าอย่าขูดขีดอย่าเอานักเรียนเคยเห็นไหมที่เขาจะชอบเอาดินสอหรือมีดเนี่ยเอาไปเขียนเป็นชื่อสลักชื่อตัวเองไว้แล้วก็บ่งบอกให้รู้ว่าฉันเคยมาที่นี่แล้วนั่นน่ะคือการทำลายนะคะนั่นคือการทำลายธรรมชาติหรือทำลายโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะลูกเราไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ หรืออาจจะไปหยิบของของเขาออกมาเมื่อหนูไปหยิบออกมาหนึ่งชิ้นมันอาจจะทำให้ระบบนิเวศ เสียหรืออาจจะทำให้โครงสร้างต่างๆของโบราณสถานเนี่ยมันผิดแปลกรูปไปหรืออาจจะทำให้มันถล่มลงมาก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมต่อไปข้อสองให้ความร่วมมือในการดูแลรักษาให้ความร่วมมือในการดูแลรักษาอย่างเราเนี่ยเราเป็นเด็กเราทำได้อย่างมากก็แค่ช่วยเขาเก็บขยะ ใช่ไหมช่วยเขาเก็บขยะทำตามกฎระเบียบของเขาต่อไปข้อสามไม่ทิ้งขยะไม่ปีนป่ายหรือขีดข่วนสถานที่หรือทำลายทรัพย์สินทางธรรมชาติ อ่ะหรือใครมีข้อสี่ข้อห้าข้อหกต่อมาหนูเขียนต่อมาได้เลยนะลูกหนูแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะคะ อ่า โอเคสำหรับวันนี้เราก็จบแบบฝึกหัดเรื่องภูมิใจมรดกโลกเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ